แล้วนะครับก็ออกมา
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังงัวงาม
หา กองหน่วยการด่วน นะครับ มีผู้ต้องการพบ
วันนี้บ้านสมหวังงัวงามพาพี่พาน้องมาชมงัวงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธร
อยู่กองหน่วยการนี่แหละทางออก ผมบอกอยู่นี่
มื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันอังคารที่
นายสุพันธ์
สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก
โสวนานะครับ
พี่น้อง
หาได้ยินแล้ว
บรรยากาศตาเช้าพี่น้องหนาวอยู่แต่ว่าสายมาแดดออกก็อุ่นขึ้นมาแน่พี่น้องเนาะ คือคักพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคือคักในห้อยหลายพี่น้อง งัวเข้าตลาดกับพอประมาณบ่ถึงกับว่าแน่นสนามกับพ่อเลาะหาพ่อเลาะชมได้พี่น้องแต่ว่าราคาพี่น้องกำลังแรงนะพี่น้องเด้อผู้ใดอยากได้งัวเขาก็เขาฟาร์มฟาวซื้อพี่น้องเนาะก่อนราคามันสิขึ้นหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ฝากอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังงัวงามเฮานำแน่เนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณที่ผ่านมาที่การสนับสนุนบ้านสมหวังงัวงามเฮามาโดยตลอดไปบ้านสมหวัง
ครับ
งัวงามสิพาพี่พาน้องชมงัวงาม
ขอบคุณ หลายๆนะครับ ประกาศปุ๊บก็มาปั๊บเลยนะครับ
อ่าต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ มาขออนุญาตพี่น้อง ขออนุญาตครับ ได้มาจากตัวครับ สองแม่นเบิดเลยบ่โอ้ของห้อยมาน้ำห้อยลบเลยโอ้พี่น้องมาเบิงแม่สาวหน่อยเปิดเท่าไหร่ตัวน้อย สิบเก้าพี่น้องราคาหมื่นเก้าพันของห้อยลบพี่น้องหมื่นเก้าพันสีดีสีตนโตดี สีเสมอโตบ่มีบอลเปียบอลแม่งพี่น้องสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องแม่สาวตัวนี้นี่หน้าตาเพิ่นพี่น้องหน้าตาตนโตสีสันสิบเก้าเด้พี่น้องตัวนี้ อุ้ยราคาพอต่อรองตัวนี้สีอันนี้ขึ้นมาเนี่ยตัวนี้เท่าไหร่ก่อน สองหมื่นกับหนึ่งพัน เขาแต่งมาแล้วเลือธรรมชาตินี่ เขาแต่งมาแล้วพี่น้องเนาะ โอ้งามพี่น้องตัวนี้แต่ว่าสีออกมาเป็นสีกาบไรเนี่ยเม็ดกับเปลือกเหนียวเนี่ยสองหมื่นกับหนึ่งพันตัวใหญ่หนังหนาเดี๋ยวซาใหญ่ ต้นโตดีพี่น้องตัวนี้สองหมื่นหนึ่งพันเด้ท้ายสูงร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องนี่หน้าตาดี สองหมื่นหนึ่งพันสิบเก้าตัวนี้ อ่าเบิ่งต่อชุดใหญ่ๆได้พี่น้อง แม่นี่เท่าไหร่นี่ สี่สิบสาม ท้องแล้วอุ้ยท้องแล้วพี่น้องอุ้ยสี่สิบสาม ท้องแล้วพี่น้องอุ้ยหางเพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่นสีจัดจ้านท้องแล้วพี่น้องสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง แม่บักใหญ่เด้พี่น้องพูดอ่ะ ท้องแล้วหกเดือนเพิ่นว่าสี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้ใส่ โอ้ย สี่สิบสามเนาะแม่ถัดไปกระท้องเท่าไหร่กันนั่น สามสิบห้าอุ้ยพี่น้องแม่นี่ท้องสี่เดือนกว่า มีใบมีเอกสารครบเนาะโอ้ครบเบิดทุกตัวพี่น้อง งาม สุดท้ายบาดนี้ห้อยลบเพิ่นจูงเอง
ท้องสี่เดือน
ท้องสี่เดือนแล้ว
ตรวจท้องแล้วไม่ตัว
โอ้ยประกันท้องเบิดตัวนี้สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นเจ็ดพันตรวจท้องเรียบร้อยเบิ่งเครื่องเพิ่น
ลูกสองค่าท้อง
โอ้ลูกสองค่าท้องยังสดสดอยู่เนาะ
ครับ
โอ
ลูกตัวที่สอง้ในท้องเคฟสามหนึ่งใบ
ย สามหมื่นกับเท่าไหร่ก่อน
สามหมื่นเจ็ดพัน
สามหมื่นกับเจ็ดพันเคเอฟสามหนึ่ง
เคฟสามหนึ่งใบหลอด
อุ้ยใบหลอดครบพี่น้องอุ้ยราคาพี่น้องพอต่อรองมาของหอยลบได้มื้อนี้ประกันทุกตำหนิประกันทุกอย่างนี่แม่บักใหญ่แม่สาวพร้อมพี่น้อง
แม่แม่สาวที่ท้องท้อง้แรก
อุ ย ท้องแรกพร้อมเลย สุดยอดสุดยอดสามสิบสามเนาะ
สามสามสี่
สี่สิบสาม
แม่นครับ
ตัวนั้นมันเข้มกว่าเนาะ
แม่นครับ
โอเคเลย สนใจตัวใดก็โทรมาชุดบักใหญ่ของฮ้อยลบมื้อนี้ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สองเก้า
สองเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้า
หนึ่งหนึ่งศูนย์หกเก้าพี่น้อง
ผมเชื่องดี
เชื่องดีห้าโตชุดนี้ชุดบักใหญ่ของฮ้อยลบได้มามิตรโตงามๆใช่ก่อน
สามฟาร์มเลยครับชุดนี้ สุดชุดนี้สามฟาร์มเลยรถ
โอ้สร้างฟาร์มได้เลยตั้งฟาร์มชุดตั้งฟาร์มของฮ้อยลบ
ชุดต่างฟาร์ม
มีแตะตมงามพี่น้อง บ่มีธรรมดามีแตะตมงามนี่พี่น้อง โอ้ยทองสาวทุกตัว
นั่นก็ท้องสาวบ่ลูกพี่
โอ้อันนี้ลูกลูกสองลูกสองในทอง สุดยอดผู้ใดสนใจตัวใดก็โทรมาต่อรองกับฮ้อยลบได้พี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมโอ้ยได้มาเนาะ ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งหนึ่งซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังวัวงามเท่านั้นเนี่ยพี่น้องเนาะสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังวัวงามจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนีเบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ